ทอดปีกไก่จ้า ทอดปีกไก่บนนะคะ กำลังเหลืองได้ที่เลยจ้ะ เหลืองได้ที่เลย ปีกไก่ทอดน้ำปลา ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราก็จะมีปีกไก่บนผสมน้ำตาลนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็ อ่า อ่ากระเทียมจ้านะคะ หมักให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันจ้านะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือด เฮาก็เอาปีกไก่ค่ะมานะคะ ทอดให้สุกนะคะ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา หอมๆ ทอดกรอบๆเหลืองๆ ไฟกลางนะคะ อันนี้เราก็เริ่มจะได้แล้วนะคะ ทอดอีกนิดหน่อยเราก็จะได้ปีกไก่ที่หอมแล้วก็เหลืองนะคะ ให้เด็กๆรับประทานแล้วนะคะ แล้วก็เหลืองไหมคะ ใกล้สุกแล้วนะคะทุกคน ใกล้แล้วจ้า